ซิมเบิ่งเดี๋ยวซิมเบิ่งสดๆเบิ่งครับสิเผ็ดบ่พริก
เอาบ่ เฮ้ย
ได้อยู่บ่อาซิมเลยกัน
ซิมพริกบ่
เออ
ลูกทานนี่เหรอ
กลับบ้านไปกันว่าจะกินสิเนาะ
ติดเราแห้งปะนี่ โอ้ยมากินตั้งแต่เลย
มีก๋วยเตี๋ยวตรงคำ ช็อปสายชิวเลยครับผม เดี๋ยวรุ่งเรืองครับ ครับเป็นกระจับรถกันเลยแต่เสาเลย
แซ่บมากเลยนี่แซ่บมากเลย
ไปครับผม
น้ำเพิ่ม เดี๋ยวน้ำเพิ่ม
จะเพิ่มเลย
อยากให้ ทีมงานมาจากกาฬสินธุ์
ค่ะขอบ
นี่
คุณค่ะ
นี่ ทีเด็ดเลยมีเอาพริกยัง
ถ่ายคลิปนะครับ
จะได้พริกยัง
ไอพี่ยืนถ่ายตรงนี้ให้แม่หน่อย
พริกกี
พริกจี้แบบนั้น
เอาบิ๊กบิ๊กเลยใช่ไหมโอเคไหมเอาบิ๊กบิ๊กไหม
แกอยากได้แบบพริกแบบ
อ๋อพริก
พริกแบบ
เอาต้มยำเหรอ
เผาๆนะครับพริกจีไฟ
อ๋อพริกกินกับนะครับไม่มีหรอ
อ๋อพริกจี
ครับ
มีแต่พริกสด
ได้อยู่ครับได้
ได้หมดเลย
โอ
แซ่บมากเลย้
เอาไอ้นั่นไหม เอาแบบจะโบ้
จับปูเลยนี่เขาของแท้กินได้หมดแล้วกิน6 จานยังไม่อิ่มเลย
เมื่อกี้มีมาจากไหนดอกจัมโบ้5 ชามเลย
โอ้
โอ้
คันกินทำทรายสถิติได้มันให้กินฟรี
สุด
ถ้ากินเกิน5 ชามแกให้กินฟรีเลย
แบบนึงนะ
ท่านเราเห็นจานท่านเนี่ย
เหมือนบอ นี่ ไม่ใช่หรอ
ว้าว
น้ำเดือดเลยลูก
คนๆเลยนะครับ
ครับผม
เปิดนานแล้วป่ะครับเนี่ย
นะ ถ้าเพิ่งมาขายได้ประมาณ5 เดือนมั้งลูก ทำไมไม่มาตอนเที่ยงได้กินหมูตุ๋น
รอมันหิวก่อนครับผม อ๋อลวกเส้นทั้งสองข้างครับผมจัมโบ้ กี่บาทครับดิจัมโบ้นี่
จัมโบ้80
80เองโอ้
โอ
80
้
เยอะเกิน
โหนี่แบบ เอาหมดนี่เลยครับเปิ้ลชอบของแซ่บมากครับ
นี่แหละ ส่วนมากชอบมันกากกระเทียมเจียวครับ
กากกระเทียมเฮ้ยมีจัดให้เปิ้ลเลยครับ
นี่
เอากระเทียมมาทุบอีกครับ2 โล
โอ้ตับบวกไปเลยครับนี่
ตับตับตับนี่ตับ นี่เลยลูกหมูหมูไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะลูก
ครับ เป็นตะนุ่มดีครับผมชิ้นหมู
จ้ะ
แล้วก็มักมีพริกด้วย
อ่า โอ้ <laughs> กระเด็นกระเด็นกันทุกอย่างเลย
ไม่เป็นไรครับ มียักสาขาแล้วเนาะ
สอง
สองแล้ว
จ้ะ อยู่ศูนย์อาหารโรงพยาบาลลูก
ต้นกำเนิดอยุทธบุรีรัมย์เลยบ่ครับ
ต้นลูกเขา ไปเรียนมาแล้วก็มาดัดแปลงลูก
โอ้
ไปเรียนมาจากกรุงเทพแล้วก็มาดัดแปลงเอา
ไม่ต้องเยอะครับน้ำผมพอแล้วครับ
นี่โอเค กระเทียมเจียวที่ไหน เทียมเจียวนี่ลูกเจียวเอง
ครับผม
ชอบไหม
ชอบ ขอบคุณครับผม
อายุมาเสิร์ฟพี่เขาก่อนลูก
ขาดลุงแซมไม่ได้นะครับ
โอเค
ได้
ไม่เป็นไรหรอก
สั่งเลยลุงแซมสั่งเลยเบิ่งจานหนึงครับผม ใหญ่มากโอ้
โอ้ยังไงมากเลยครับผม
ย จัมโบ้
แซ่บบ่ตัวว่าแซ่บบ่นี่
เสียมากครับ
นี่ขนาดได้กินเลย
สุดยอดเบิ่งพริกเบิ่งพริก
เอา
โอ
จีบอจี้บอยเพิ่งจีให้จังไง
มาแล้วสดๆเลยทิ้งเสียแซ่บดีของจริงมาแล้วครับผม
ก๋วยเตี๋ยวคือกันนี่ล่ะ
บอก พริกบุรีรัมย์
แต่ว่า
แต่เบิ่งเพิ่นกินนะก็เลย
บ่มีพริกจีเด้
เฮ็ดคือเพิ่น นี่เฮ็ดจังไดล่ะ
ถ้าสิเผาให้เอานี่
เออเฮ้ยได้นะนี่สูตรเขากินที่แหละเขาพก
นี่อยู่บุรีรัมย์เขากินสิ
เขากินที่
เกิน
ว่าบ่ได้จีเขาไฟแช็กจูดเอา
<laughs>
เอากินเลยนี่
น่าจะดี
กินเพิ่มโปรตีนดิ
ท้องเสียนะ
แก๊บเลยเลย
อันนี้ว่าแก้แห้งกันบ่นี่
กินปกติแล้วครับกินแล้วก็
โอ้หิวแห้งในสั้นเบิดเหรอ
ต้องห่วงครับผม
มันติดเหลา
เอาดิ
แต่ก่อนเอาเรามาเปกกันก็แม่นบ่
เออเออแมนแมนแมน
น่ากินได้เลยร้านนี้มันให้กินเหล้านำเด้เอาบ่เอาบ่
ซิมเบิ่งเดี๋ยวซิมเบิ่งสดๆเบิ่งครับสิเผ็ดบ่พริก
เฮ้ย
ได้อยู่บ่อาซิบเลยซั่น
ซิมพริกเนาะ
เออ กลับบ้านไปกันว่าสิกินสิเนาะ
กินติดเราก็แห้งไปนี่ โอ้ยมากินตั้งแต่เลย กินในเพื่อนเมืองอีกแน่น่ะเว็บเอิ้นนายเรียกแม่นาย
แม่มาดูดีกว่า
เดี๋ยว ดูการกิน
มาแล้วมาแล้ว
จังไดบัดนี้
มันจะมีเค็มๆสักหน่อยครับความนัว
อ๋อความนัว
ครับ
เพราะว่าเขาเฮ็ดนี่เขา
พริกเผามันมีความนัวแล้ว
ใส่น้ำเกลือน้ำเด้
งานครับ ห่อขึ้นไปกินทั้งต้นมะขามได้เลยเนี่ย
คือว่าซั่น
คือบ้านเหรอ
กินสมสมัยหน่อยครับ
คือว่าต่อยลงมากินข้างล่างได้
ต่อยมากระไดมันต่อยลงมากิน
เป็นเบอรี่กินทั้งต้นเลยเห็นแก้วสิเบิดก่อน
อ๋อ แต่ว่าอันนี้
ฟังไหม
อันก๋วยเตี๋ยวทางบุรีรัมย์นี่ สูสีทางอื่นบ่ครับ
แซ่บมากเลยเมื่อกี้ครับ
ขาบ่ได้เลยแซ่บมาก
ได้
ใส่น้ำปลาเพิ่นเบิดขวดได้น่ะ
เรื่องก็พูด
พอแล้วเหลือให้ผู้อื่นแน่
เออ
ใส่หลายแท้
อืม
นี่น้ำปลา
หมดก็มอง
เบิดขวดอีหลีเด้ ครับผม ขอบคุณครับ
น้ำกันน้ำกันน้ำกันก่อน
อ๋ออยากเห็นเบิ่งตับครับผม
ปรุงตัวนี้ซื้อ
จนประกาศน้ำกัน
ขอถ่ายรูปไปก่อน
อืม
ตับเดือดมากเลยเนี่ย
หลายกันเนาะเอาให้กินในผู้ชมเบิ่งแซ่บมากแน่เลย ไป
เดี๋ยวครับ คนก่อนครับ
โอ้
โอ้โห สุดยอดเลย
ใส่อีกใส่อีกบ่พี่ก็ใส่อีกเกิน
กินตับก่อน ครับ ตับเนื้อหมู
อืม สั่นเบิดว่ะ
มาแล้ว
มาครับแซ่บมากเลยครับผม แซ่บมากไหม ผมแซ่บหนากินก็มัว
บ่ให้กินแล้วของไผของมันเด้อ
เอาไปเลือกสร้างเอาเองเลย
งาน
แซ่บนะครับ
แซ่บมากครับ
ขนาดสบายท้องวิววิว
อะไรหยังแซ่บท้อง
เลย
ต้องแบบนี้
ได้ได้ได้
เอา
ก็ได้กิน เอาเลย เนี่ยกินอ่ะ
กินวันนี้เลย
นี่เป็นกะปิแท้เด้นี่
เบิ่งกับหูแล้วเนาะ
ปีปลอมเลยลุงครับ
เออ
นี่ก็ปีปลอมใช่ปะ
แม่นๆ โอ้ เอาบ่เอาจานมันออกเขากินได้เด้เห็นบ่
เดี๋ยวผมจัดให้
โอ้
จะได้ผู้ใด
บ่เอา
แต่ตัวเอาลงถ้วยมูกินครับผมเนาะ
อย่ามาบอกการออกเลย
โอ้ แม่นออก <laughs> บ่
เอาลงแซมกินให้
เฮ้ย จีจีเราเนี่ยยังไงไป
เอาละ
เขาอีกบ่
ป๋ามันปริมาณถึงครับ
ได้หลายเด้
โอ้โหแล้วพอตอนเที่ยงเดียวมากคนเต็มเลย
เส้นได้นี่มันเส้นได้
เพิ่นว่าเส้นเพิ่นหลาย
บ่ หืม หมาปลาลบเป่าแล้วรุ่นนี้
เออแต่ว่าหันไปอั่น ยามได้ไปกาฬสินธุ์นั่นพาไปกินร้านน้าเพิ่มไปเด้ออยากกินนั่นกะเพราหมูกรอบเพิ่นไหมแซ่บบ่
แซ่บมากเลยนะครับ
เอาได้ดูติดตามตลอดเลย
ครับ กาด กินแต่หมูครับช่วงนี้เส้นห้อน ชิมก๋วยเตี๋ยวลุงแซ่บบ่นะ
อันนี้หวานเลย
หวานเป็นน่ากินหวาน
หวานแห้งเลย ต้องเชื่อมเลย เพราะว่ามักกินหวานเลย
อืมครับ
อย่างนี้มัน
อันนี้เนี่ยส้มเนี่ยอันนี้ส้ม
ผสม อะไร
สมไม่ดีว่ะ
มากินสด
เออเผ็ดเปรี้ยวหวานไง
หวานสม นี่เข้ม
ไม่ทึม
ชิมเบิ้ง
นัทนวลกิน
หวาน หวาน ให้กินด้วย
ชิมเบิ้งคนกินหวาน
หวานบ่ กินเลย ไม่หวานเนาะ
ดูเผ็ดนะ
เอา
สามถ้วยเบิดร้านเลยลูกค้ามาบ่ได้กินเลย
เผ็ดเดียว
อืม
เอายามมันแต่ว่าคือเมนูก๋วยเตี๋ยวนี่เฮามักกินอยู่แล้วแม่นบ่เป็นเมนูมักที่สุดเลย
นะครับ
ไอ้คนเบิ่งเนี่ยว่าเฮ้ยไม่กินยังบ่ยำเลยไม่เคี้ยวเลยเส้นอีหลีเด้ อ๋อ ใส่แบบใด
ว่า
แบบหิว
มันได้บ่น่ะ กลืนเข้าไปแล้วนะ
อืม แต่ก่อน
มันสิ
หิวกินอยู่โรงอาหารนี่ยันหมูญาติกินมั้งครับกินเอากินเอา
อ๋อเลยฟ้าวกิน
เห็นถ้วยลวกเส้นนี่ถือถ้วยไปเติมน้ำจ่ายเงินแล้วก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลยสมัยนั้นครับ พอสิมีผักเขากินจั่งซี้มีแบบ
อืมเอาอีกบ่ผักอีกบ่
บ่อิ่มก็ผักเติมได้เรื่อยๆครับแต่ว่า
เอ้าอันถ้าสามเวลานี่เขากินก๋วยเตี๋ยวสามเวลาเลยบ่เคยมีบ่มื้อหนึ่ง หรือว่ากินข้าวอยู่
เอาครับ จำเลยผมมีแต่ว่า มื้อหนึ่งคาบเดียวก๋วยเตี๋ยวส่วนมาก <laughs> นอกนั้นคาเล่นอยู่บัดทีนี้
เออจี๊ดจี้นะ
ว่าเอา
นี่ดูแลอย่างดี
อืม ว่า
เนี่ยซื้อไฟแช็กมาใหม่เด้อนี่
หรือเอาเบื่อมาให้หนัง
เอามาจีพริกให้เพิ่นกินนี่เอากินได้
ดูแลไปดูแลกันไป
กับเพชรโพ
ถ้าเขาแบบง่ายๆเนาะแล้วคนเห็นกันต้องไป
โอ้
ชาบูเนื้อย่างที่เขากินก๋วยเตี๋ยวพอเนาะ
เผ็ดมากครับพริกบุรีรัมย์ คนกำลังมาเลย แสดงว่าร้านหนังสือขายดีมาก
ขายดีเขาต้อง
มีร้านเดียว
<laughs> เขาต้องหาแบบว่า ให้คนไปเปิดก่อนเขาจะมากินเนี่ยบ่ซั่นเขากลัวจะได้กินเนี่ย
แม่ครับ แต่ผมเสียอ้ำแล้วเนี่ย ตื่นสายของโม บ่ได้ถอนก่อน
เอาเรื่อย
เออ
ๆมันเขากินเสร็จเขาถอนบ่บัดนี้
บ่รู้เลย บรรยากาศ
ไปใช้ต่อห้ามือเนี่ย
ไม่รู้เขาตัดคลิปเพิ่ง
อ๋อเนี่ย
แค่คลิปก็สิมีแบบ
ตัดอยู่ไสตัดอยู่นี่นะ
เนี่ย ถ้าบ่ตัดมันสิบ่ได้ตัดมือ
ลงไป7กับ8 EP แล้วมั้งมาได้มือเดียว
เขาจะตัด วันนี้ได้มีเวลาตัด ทางล่างรถ
แต่ว่ามื้อหลังลองไปกินนี่เด้ ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่เจ้ผู้สาวอย่างเพิ่น
เออเออ
ใส่ชุดเซ็กซี่ไหม
นมใหญ่อ่ะ ไปบอก
อยู่พัทยาบ่ใช่ไหม
แม่น มาซนซน
เพิ่นแบบไหน
ซนเสร็จก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ว่าให้ทั่วทีบอะไร
ซนคือซนแก้ว
ให้ทั่วทีบไปบ้านไหนทั่วทีบ
นะ
สนรถ
เออ
อ๋อสนนี่นะ
ครับ
ให้ทั่วโอ้
นี่ดิเฮียใส่ร้านเขา
เอาอย่างดอก
เรื่องคนน่ะ
โอ้
เรื่องคนน่ะเฮียเตรียมเลย
ยินดีว่ะ
เนี่ยเบ้อพอแต่เขาด่าอยู่
เห็นบ่ เออเขาสิด่าเด้
เออ
ซอยนะ
นี่นั่น
อ๋อ
เสียอีกผมอุตส่าห์ปรุงเลยเด้
ยังแซ่บแต่ว่าปรุงแซ่บเลยมัน
พอดีเขากัน
เออ
เส้นเล็กนี่ไฮไลท์มากนี่กินบ่ไปบ่ไม้ครับกินก็โอ้โห
มันหายบ่ออก
เดี๋ยวได้ สนเสร็จ
ส่วนหน่อยก็ยก
อ๋อที่จังชนแก้วเรานี่ยังน่ะ
อื้อหือ
สดมาก
เด็ด
สะใจบ่
ครับจะสวงครับร่างกายบ่ดีครับ
เพิ่มชามหนึ่งครับ จะไหนละ
เอาถุงมาใส่ครับ เที่ยงสิ้นก่อน แม่คนใจดีนะให้หลายเกินมันซ้ำนี่ตลอดบ่
สิเนาแล้ว
อ๋อ
อืมมันสิเสียมาย่านเสียมาให้หลาย
แม่นครับ
อิ่มเด้ หยุดที่ไหน
เยอะมาก แต่เป็นว่าหาซ้ำมาเลยครับผู้เดียวบ่ เกิน
ได้กินอยู่นี่นะ
แม่นมันกินครับ
สถิติ5ชาม
โอ้
คนกินได้ก็ได้อีหลีครับ
รู้ทำอันนี้สถิติ ร้านนี้ของที่เนี่ยเมื่อกี้ก็บอก5ชามกิน10คน
เรากินน้อยดิ
สถิติยังไง
<laughs> มีแต่คนละ10ชามเลย
ดีใจครับดีใจโยมจักพิกัดแล้วออกมาก็แวะมาเลยนั่นเลย บ่ไก่
เนี่ย มันเขาขายเรากินที่เมือง
อันนี้เขาหาเอาอย่าง
200 กว่าโล
กาฬสินธุ์มานี่นะ
ครับ
เอาบ่ไกลดิ
บ่ไก่ดอกครับแล้วผู้เดียวเหงากันครับ
เอา
เอาคือบ่เอาหมู่มานำ
อาจารย์ มูไปใส่ไอ้เอิ้นอย่างคุณนัง
อยู่บ้าน
ฮะ
เขาเป็นกู้ภัยเต็มโตแล้ว
อ๋อกูไปแมนเห็นอยู่ ได้เฮ็ดคลิปบ่ล่ะ
กำลังหัดเฮ็ดใหม่อยู่มั้งกำลังพากันเฮ็ดเพจ เขาได้ทายให้เขาก็มาน้ำแล้วเขาบ่ได้ทายเขาก็มากับเมื่อแต่มือแรกพุ่นแล้ว
ชแนลยังก็อะไรอะไร
ไทเอิ้นน่ะ ไทเอิ้น Channel แม่นบ่
เล่นกับลูกเกอร์ครับผม
อืม
แต่ก่อนก็มานำกันตลอดแหล้วครับ ลูกเกอร์กับบ้าวรถแห่ มีเงินเดือน
เอาไปเฮ็ดธุรกิจรถแห่บ่
บ่เบิดครับขนาดแบ่งให้น้องแซมไป ยอมรับเลย
ว่าได้หลายเนาะ
เยอะมาก
แน่นอน
ว่ามันขึ้นอยู่กับเราเอาเสียงนำเด้ได้หลายได้หลายเนาะ
หวานบ่แซ่บ <laughs> หยอกเลยครับผม
<laughs>
แต่สุดยอดเลย
บ่อน ต้นทุนแบบ
ไม่หลายมาก
เส้นใดมันบ่แพงเด้คันมาม่านี่ต้องคิดเป็นห่อเด้ นะเราอยากได้เราต้องระบุว่าขอมาม่าสองห่อจั่งซี้นะ
แต่เห็นแม่เพิ่นลวกเห็ดให้แล้วสองอันกระบวยปึ๊บปึ๊บนี่โห เบิดบ่น้อ
ฮัลโหลครับผม มาอยู่ทวีกิจครับเอาเงินมาเข้าครับ
อิ่มแต่ตับก็เป็นเนื้อหมูเหรอครับผมได้เยอะมากเลย
กินมาเบิดเดี๋ยวกินเบิดได้เลยหาชามบ่
อืม สุดยอดมาก
โอ้ตำนี้ก็จุกเลยเว้ย
เอาเนื้อนี่ไปเฮ็ดผัดกะเพราจานใหญ่หม้อใหญ่เลยครับผมในถ้วยผม
อายเขาดิ ว่า
ไอ้ตอง อ่า ไม่ใช่นั่นก็ถ่ายใส่ชุดสีให้เขาก่อนทำค่อยทำไม่ อันไหนบางไอ้นี่นะ125X กันนะ อ๋อใส่ชุดสีเขาอันนั้นแหละแล้วก็ค่อยทำมัน คันนั้นน่ะถ่าย เอออันนั้น เอออันนั้นถ่ายคลิปอีกหนึ่งถ่ายคลิปคนละอัน อันที่ถ่ายคลิปกับถ่ายคลิป
จำกินลูกชิ้นเก่งเลย
โอ้ผมอิ่มหมดเด้
เออ
เอาอิ่มแล้วใช้หลายเลย
ใช้อีกคันนึงอีกจัดอันนั้นถ่ายอีกคนนึงเขาสั่งเหมือนกันสองคันเลย
แล้วผมกินเสร็จผมสิไปเฮ็ดเบรกให้เขาได้ป่ะนี่ครับผม
คันในคลิปกับคันอันเนี้ย
นี่เขาว่าแบบว่า
เจ๊
มารับประทานอาหารร่วมกันเนาะ
อ๋อไม่
ต้องการต้อนรับเมื่อคืนนี่
ก็เปลี่ยนก็เขาจะเอาสีนั้นเนี่ย แต่อันนั้นให้เองทำสีดำหรือเองจะ
ผมเมาแองเลย
ผมมาอยู่บุรีรัมย์กลับมาเลยบ่วะ
ทำสีอื่นก็ได้แล้วแต่เองคิดเอาเอง เองเลือกเลยเองจะทำสีอะไรก็
ขับรถไปจอดไม่ได้ปิดฮอดประตูบ้านเนาะก็กุญแจกับเสียบคารถอยู่หั่นน่ะ
อ่า อันนั้นได้ทำสั่งมาไว้เตรียมถ่ายคลิปไอ้ปอยไม่เอาท่อให้พี่เลยพี่บอกให้เอาท่อให้
แต่ว่าขึ้นไปนอนล็อกห้องสวยๆเนาะ <laughs> แย่นะ
ฉะเชิงเทราบุรีรัมย์หลายปีกว่า
ท่อเดี๋ยวเราไว้ถ่ายเองก่อน เออ โอเค
ว่ามื้อนี้อั่น น้าแอดคาราบาวขึ้นมาเด้
จากแล้วไอ้ปอนว่าจะ
บ่ครับ
แต่ว่ามีชอปเปอร์หลายๆแบบ
ปอนเดี๋ยวผมเดี๋ยวส่ง
โอ้
เป็นงานคอมมานเดอร์
ครับสุดยอดจริงเลย
แต่ว่ามากินตับบ่
นะครับ ตับเพิ่นลวกไว้เพิ่นก็รู้แล้ว อืม
มารอบหน้าพากินแบบว่า มีต้มแห้งน้ำนี่ ต้มแห้งเนื้องัวเป็น
แล้วก็น้ำข้นๆครับรายการ
เนื้อ
ดูกล้องเลยนะมือเราตันไปแล้ว
ตอนนี้จ่อนอนนิ่งเลย
เพราะว่ามันกินเขาเราเด้
อืม
มันมากินแบบทายน้ำกันได้นี่
โอ้ เยี่ยมเลยครับผม ยังชอบเปิดตัวนี้
นี่เราจะไปแนวนั้นไหม
ครับ
ถ้าเราสักอายุ45ก่อน
แชมป์ภาคีนะครับ
นะเราดูนะ ค่อยขี่ไป
ขาโดนตั้งรถมาอยู่เลยขาลอยเลย
ตั้งอยู่ <laughs> เขารู้คือเมื่อกี้ชอปเปอร์มาหาอยู่ข้างหลัง
กำลังถามกันอยู่ว่าจะเอารุ่นใดรุ่นใด
ฮาร์เลย์เดวิสันพุ่นแล้ว
เอามือสองเลยเอามาลองขับจักเดือนมาดีมึงก่อน
มาร้องโดน
<laughs>
เอารถสัน อ๋อมีแบบหมู่กันสิขายจังซี่บ่ เอาคือสิยืมเขาได้เป็นเดือนพุ่นน่ะ
บ่รู้ เดาๆ ก็เป็นแนวที่ชอบเฉยๆครับกำลังเลือก
เมื่อที่ชอบใจเนาะ
ลูกค้ามาบ่
โอเคผม นี่ขอบคุณ
ใช่ครับ
ผมไทยชิวครับผม
ขอบคุณให้หยัง
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงเด้
ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อ่า
มานั่งกินผัดไทยน้ำมันซื้อเลย
มัน
เอายำขึ้นเลี้ยงเราอยู่
ยังดอกว่า
เรื่องในลูกเขาเพื่อที่ปลา พ่อมาส่ง
เปลี่ยนกันไปครับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
ไม่ได้ทีมงานเลยนี่กำลังหาลูกมากินก๋วยเตี๋ยวกัน
เบิ่งรถไปเหยียบลูกมัน
เดี๋ยวมาร้านดิโพแซ่บ หยอกหยอกแล้วผม
หมออีหลี
เกาหลี
เอาหมดเอาไม่ได้กินซ้ำ
มาม่าก็ได้เด็กน้อยกิน
ลูกชิ้นไงครับ
ทีนี้ก็ลวกเส้นบะลงของลุงแซมนี่ ได้อีกเป็น 3คน
ผม อิ่มแล้วครับผม
โอ้เฮียเชิญเลย
ไม่เป็นไรหรอก
นี่เฮีย
นะครับมืดนิดหน่อย
รถแห่รถแห่เชิญเฮีย
เท่าแก่รถแห่บ่เนี่ย
ถ้าแก่รถแห่นี่รถแห่มือกองแล้วเนี่ย
โอ้ของแท้เป็น
ยัง
ว่าจะขึ้นมึกร้องหน่อยไปยัง
อันนี้เป็นเท่าแก่รถแห่รถแห่ เดี๋ยวนะ